ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNK Channel ตอนนี้เราก็ครบ100,000แล้วนะคะทุกคน
100,000อะไรของมึง
100,000 ซับนะคะครบแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะทำการเลี้ยงฉลองกัน นะคะ
เลี้ยงฉลองในการเลี้ยงเป็ดเนี่ยนะ
นี่นะคะพี่นุ้ยมีสระน้ำปอโลมานะคะแล้วก็มีเป็ด แล้วก็มี
เลี้ยงเป็ด
ม้านิคอนม้ายูนิคอนนี่นะคะนี่ ตอนนี้นะคะคือเราได้100,000 ซับแล้วแต่ว่า พี่นุ้ยก็เลยย้อนกลับไปดูว่าคลิปไหนนะคะที่มีคนดูเยอะที่สุดนะคะ ก็จะเอามาเลี้ยงฉลองในวันนี้นั่นก็คือคลิปกินหมูกระทะนะคะวันนี้ก็เลี้ยงหมูกระทะอีกเช่นเคยนะคะ
กินหมูกระทะคลิปไหนพี่น้อยที่ขึ้นรถสามล้อใช่ไหม
นี่ ก่อนที่จะไปดูนะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNK Channel ไปเดี๋ยวไปดูพี่นุ้ยเตรียมของกันนะคะว่าวันนี้เราจะมีอะไรมากินบ้างนะคะทุกคน นี่นะคะตอนนี้ก็เสร็จแล้ว นะคะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเตรียมหมดแล้วนะคะทุกคนหมูแล้วก็พวกผักพวกอะไรน้ำจิ้มนะคะแล้วก็ น้ำซุปนะคะวันนี้เราจะใช้เป็นกระทะไฟฟ้านะตอนนี้พี่กดก็กำลัง ชงเครื่องดื่มนะคะ นี่นะคะตอนนี้น้องตั๊ดนะคะแล้วก็ใคร นี่นะคะแล้วก็มีเป็ดนะคะนี่ เล่นกันอยู่ในน้ำนี่เลยนะคะร้อนนะคะ สำหรับพี่กดนะคะนี่เวลากินหมูกระทะร้อนแล้วเราก็ทำการลงน้ำตรงนี้ได้เลยนะคะเล่นฉลองก่อนสงกรานต์น่ะ
เล่นสงกรานต์ด้วยเลย
ใช่นะคะเพราะว่าตอนนี้ร้อนมากนะคะดีกว่าเราไปเล่นน้ำแม่น้ำน้ำแม่น้ำ
ฉลองแสนซับ
มันลึกแล้วมันก็อันตรายนะคะทุกคนในนี้คือปลอดภัยหายห่วงนะน้องตั๊ดลองยืนตีลูกน้ำแค่ไหน ลองยืนดิ
น้ำแค่ไหนยืนดิลูก
น้ำแค่ไหนให้เพื่อนๆดูดิ น้ำแค่เข่าน้องในตั๊ดนั่นเอง
ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยเนี่ย
โอ้ตัวตั๊ดใหญ่บิ๊กบึ้มเลย
ฝาแบบฝามาปิดก่อนลูก
ดูนู่น
เฮ้ยมึงดูแขกรับเชิญมึงมาแล้ว
โอ้โหเตรียมช้อนมาพร้อมเลยอะ
ครับมายินดีครับ
ฮะ
มายินดีครับ
มายินดี
ยินดีกับแสนซับ
ครับ กับหมูกระทะที่เลี้ยง
โอ้โหกระทะไฟฟ้าแบบว่า
เดี๋ยววันนี้พี่นุ้ยจะกระโดดน้ำให้ทุกคนได้ดูฉลองแสนซับ
นี่ ลงสระนี่
ลงน้ำเลยครับ
น้ำลึก
เล่นน้ำกับเป็ด
เนี่ยพี่ต้นก็กำลังจะกลับ
ไป
เออใช่ ใช่พี่ต้นกำลังจะกลับ
ดีครับผม
เฮ้ย
นี่นะคะมีไข่มีอะไรด้วยทำไข่ดาวดิพี่กดต่อเป็นไข่ดาวดิ
อุ้ย
เออนั่นแหละทำแบบเยิ้มๆอย่างนั้น แล้วก็เป็นแบบไข่ดาว
เออเดี๋ยวก็ทำให้ เนี่ยดูเนี่ย เนี่ยดูเนี่ย
ต่
สุดยอดเลยอะ
อเหมือนไข่ดาว
หนูเอากับข้าวให้หลานชายหน่อยหนูเอ้ย
อะเตะตะตะเอาแล้ว
ทำเป็นกับข้าวให้หลานชายหน่อย
โอ้โห สุดยอด
แล้วถามหน่อยมันกระทะไม่เรียบแล้วคุณจะเอาอะไรตักวะ
คุกกับหมูไง
อ้าว
เออ
ใส่กับหมูคุกๆเลย
โอ้โห
อย่างนี้อะพี่
โอ้โห มันเหมือนอะไรนะย่างเนยใช่ไหม <laughs> ที่เขาใส่กันนะแต่อันนั้นมันเป็นกุ้งใช่ไหม
สุดยอดเลยอะ ใช่
โอ้โห
เนี่ยดูมันเด้งขึ้นนะมันเด้งขึ้นนะ คันดูนะ มันเด้งขึ้น
ก็วันนี้นะครับผมช่องพี่นุ้ยนะครับ ช่อง NNK นะครับผมได้แสนซับเราก็ เหมือนกับเป็นเจ้าภาพคนหนึ่งนะครับผมเราก็ทำการล่วงหน้าไปก่อนนะครับผมว่า ตอนนี้แขกรับเชิญยังไม่มานะครับผมก็
ลิ้นมันไม่พองหรอวะพี่กด
ชิมก่อนนะว่าอะไรอร่อยนะผมเวลาแขกมาเราจะได้ตอบเขาถูกนะว่าเอออันนี้อร่อยนะ อันนี้พอใช้ได้นะ
ไม่จริงอะไม่จริงอะ
ฮะ
ไม่จริงอะ มันเป็นครัวสายแดกอยู่แล้ว
เหรอ
เวลาเรากินเราก็ต้องดูว่าเอ้ยเนี่ยเราตอกไข่ใส่หมูไปเงี้ยแล้วมาย่างอ่ะมันรสชาติเป็นไง
ข้าวเหนียวไก่อ่ะ
มันก็เหมือนกับหมูนะรสชาติเหมือนหมู แล้วก็มีความนุ่มของไข่นะครับ
ตามเนี่ยตามดูตามดู
เนี่ย ไข่มันก็จะเป็นไข่คนนะครับผม
ฮะ ไข่คนเหรอ
ไข่คนที่คนขยี้ให้แตกอ่ะเขาเรียกไข่คน คนละอย่างแบบนั้นอ่ะพี่นุ้ยคิดไปไหน
ก็ถามว่าไข่คนเหรอความจริงมันต้องอยู่ในกระทะไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ เนี่ย
ลองตั้นดูหน่อยเนี่ยอะไรเนี่ย
หมูมันจะแบบ
ดูอันนี้ดิพี่กดมันไอขึ้นแล้วเนี่ย โอ้โหกำลังจะเดือดกำลังจะเดือดนะคะทุกคน ตอนนี้แขกรับเชิญมาแล้วพี่ต้นพร้อมแล้ว ฮะ พี่ต้นพร้อมแล้วนะคะพี่ต้นพร้อมแล้ว นี่พี่ต้นจะเอาอะไรก่อน
แล้วเก็บทำไมพี่ต้น
ผมเหรอ
พี่ต้นนี่เลย
หมูมันยังไม่สุกเลยอะคุณกินเข้าไปได้ไงครับคุณกด
เฮ้ย พี่ต้นไหนดูช้อนพี่ต้นหน่อยดิทำไมมันช้อนมันน่ารักจังวะ
พรีเมียมครับผมไปซื้อแมคโครมา
เหรอ
20เท่าไหร่นะ27 บาท
ช้อนสำหรับกินโดยเฉพาะเลยใช่ไหม โอ้โหตอนนี้หมูก็ ปะทุนะคะปะทุ
จากกำแพงเพชรนะ
โอ้โหโอ้โหนี่เดือดแล้วนี่เดือดแล้ว เดือดแล้วเดือดแล้ว ว้าวโอ้โหเดือดแล้วทุกคนสามารถกินได้แล้วนะคะ
ขายตอนเข้า
พี่ต้น ถ้าพี่ต้นไม่กินตอนนี้ ได้กินแล้วนะ
ทำไมครับ พี่กดกินไวมาก
ดูดิ
เหมือนว่าจะหิวอะ
หมูมันยังไม่สุกเลย
ก็อะไร
สุกเนี่ย
พี่ต้นแบบว่าชอบกินแบบเหลืองๆใช่ไหม
เดี๋ยวยายก็ป้อน
กรอบๆหน่อย
เออ
กรอบๆก็รอ
พี่กดถ้าอย่างนี้มึงก็เอาไปแล้วก็ลวกแล้วก็กินเลย
ก่อนชอบกรอบๆก็รอก่อนนะครับ
โอ้
เผ็ดก่อนแล้วกัน
เห็ดก่อนแล้วกัน เขาบอกกินเห็ดจะติดฟันเหมือนใน TikTok อะได้ดูไหม
ไม่ครับไม่ได้จัดฟันแล้ว
เหรอ
อืม
หนูเอาแว่นมาให้
น้ำมีนะพี่ต้น โอ้โห
แว่นไม่กินข้าวไปแล้ว
โอ้โห
ใส่น้ำใส
ตอนนี้ก็แค่แงะก็ กินอะไรเนี่ย
หมูกระทะ
หมูกระทะอะไรเป็นไงนะ
หมูกระทะกับแกงขี้เหล็ก
หมูกระทะกับแกงขี้เหล็กกินปนกัน
ใช่
มาเอากัดหมู อันนี้น้องในตัดก็จะกินอะไรครับ
อยู่กับไก่
กินหมูปิ้ง บรรยากาศตอนเย็นๆนะ
น่าไปกินตรงนู้นเนาะ
ฮะ
น่ายกไปกินตรงนู้นลากปลั๊กไฟไปเลย
โอ้โหต้องแหลมนู่นน่ะเหรอ
ใช่
ไฟไม่ดูดป่ะ
ตอนนี้อากาศร้อนมากนะทุกคนแล้วก็กินแบบร้อนๆ
นอกปลาพร้อม
โคตรเผ็ดเลย
ถ้าเกิดร้อนมากนะคะก็กระโดดลงสระได้เลยนะทุกคน
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy. พ่อก็เข้าไปดิ
นี่ค่ะหมู
พ่อเข้าไป
สระเล็กไปเลยอ่ะ
ไอ้กดลงไปนะ
Go, go, one, two, go, go, wow!
แค่พี่กดคนเดียวก็
เต็มบ่อ
เต็มบ่อ
อ้าว ก็ซื้อมาให้คนเดียวอ่ะ
น้องตั๊ดบอกสนุกสนานจัง
แล้วบอล
แสนเท่าไหร่
แสนกว่าแสนร้อยมั้ง แสนเท่าไหร่ก็ไม่รู้น้องๆคอมเมนต์ให้หน่อยแล้วกัน
15
ฮะ
นะไม่ถึง 20เลย
15
เอ้ย
115,000คนนะ
ใช่
ถ้าคลิปนี้ ถึงประมาณสัก 2,000 ไลค์เดี๋ยวพี่นุ้ยจะไปกางเต็นท์นอนข้างบนต้นไม้
ที่ไหน
ต้นไม้
ต้นไม้ต้นนู้นน่ะเหรอ
นู่นเลย
โอ้งามไส้ข้างหลังอะนะ
ใช่
โว้ เอางั้นเหรอพี่นุ้ย
ไม่ใช่
นอนอย่างเดียว
นอนเปก็ได้อ่ะ
โอ้โหจะลอกกลางเต็นท์เลยอะ เต็นท์จะไปดึงกับอะไรวะเนี่ย
แม่
ต้องนอนเปนอนเปพอได้
โอ้โหจมน้ำตายไปแล้วมั้ง
เฮ้ย
ว้ายจมน้ำตายไปแล้วมั้ง
ดูพี่กดมันนะครับ
น้องตาพ่อเป็นไร
มันว่าจะใครหรือเปล่าวะ
ตายหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ลอยน้ำเล่น
มาอีกแล้วเหรอ
เพื่อนเล่นด้วยเนี่ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่ต้องแป๊บเดียว
ดูพี่ต้นหน่อย
ทำไมไม่มีคนรู้
ดีไม่สำลัก
ไม่ออกจมูกนะ
เฮ้ยคนดัง
ทำไมลมมันมาทางนี้วะ
คนดังมาด้วยนี่หว่า
ใครอ่ะ
นี่ไงที่พี่ต้นใส่นี่ไง
เพื่อนผมเพื่อนผม
ฮะ
เพื่อนผม
เพื่อนพี่ต้นเหรอ
ครับ
โอป้าเนี่ยนะ
ครับ
โอ้สุดยอด
จากที่เราคุยกันไว้ต้นคลิปว่าพี่นุ้ยจะเล่นน้ำ นี่เลยนะฮะ มีผู้ช่วย พี่นุ้ยก็จะเล่นกับน้องในตัดแล้วก็น้องเชอนะ อันนี้เป็นเป็ดที่พี่นุ้ยซื้อมา อ้าว
ขึ้นเลย
ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้คนเดียว
ขึ้นได้สองคนเลย ขึ้นได้สองคนเลย
ขึ้นได้สองคนเหรอ เอาแล้วนะ มันจะขาดหรือเปล่า
ไม่ขาด แข่งได้อยู่แล้วเว้ย
โอ้โห
อะไร
โอ้โห
อะไร
มันจะหงายท้องอ้านั่งได้สองคนน่ะ
เป็นไง
เป็นไงโคตรแจ๋ว
กูจะน้ำกูจะน้ำช่วยด้วยจมน้ำช่วยด้วยจมน้ำ จมน้ำ จมน้ำ
นะคะ ก็เล่นอยู่กับน้องๆที่บ้านอย่างนี้ได้เลยนะคะ
พี่นุ้ยมึงยังไม่เล่นน้ำเลยอันนี้มึงนั่งบนเป็ดไม่ได้เล่นน้ำแบบเนี้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยน้ำเข้าจมูกไปแล้ว
สั่งออกสั่งออก อย่างเงี้ย น้ำเยี่ยวมึงอะตัด ตัดมึงเยี่ยวใส่น้ำไม่ใช่หรอ อือหือ
น้ำเข้าคอ
ว้า ตายด้วย
ตัด นะตัดน้ำที่มึงเยี่ยวเข้าไปอะ เหม็นเหม็นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีหรอก
ไอ้มีอะไรเนี่ยแสดงเกิน
หลอกหลอกมาขึ้นกับยายดิมาขึ้นกับยายดิมา
ก็นะคะเล่นน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เล่นอยู่ในบ้านไม่ต้องไปเล่นที่แม่น้ำหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่ามันจะอันตรายนะคะ
เอาเป็นออกหน่อยเอาเป็นออก
ก็ถ้าคนไหนชอบนะคะ อยากให้ทำคลิปแบบนี้อีก
เฮ้ย ฝากบอกเด็กด้วยเล่นน้ำต้องเล่นมีคนโตด้วย
ใช่นะคะสำหรับคนที่จะเล่นน้ำนะสำหรับเด็กนะคะ ผู้ปกครองก็ช่วยดูแลด้วยนะคะ ทุกคน
เดี๋ยว
ก็ถ้าคนไหนชอบนะคะ อยากให้ทำคลิปแนวนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามให้กับพี่ต้นด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอ้าว
ไปไหน
ตัด
บายบายบายดีๆ
น้ำที่มึงเยี่ยวใส่เข้าไปอะเข้าไปในจมูกอะน่ะ
ไม่ใช่หรอกบอกพี่ต้นดิ
สกปรกอะเหม็น
ไม่ใช่น้ำธรรมดา
โอ้โหจะอ้วก จะอ้วกแล้วเนี่ย
กอดหงายไปอย่างเงี้ยจะไปดึงยังไงอยู่อะ